สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 พี่น้องเป็นเสาร์ที่อากาศเย็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังหนาวอยู่นะพี่น้องเนาะ ช่วงอากาศเปลี่ยนถ่านก็ ฝากพี่ฝากน้องรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวเป็นไล่โตไปพี่น้องกับก่อนอื่นก็ฝากในพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างวัวงามมาเฮาเนี่ยพี่น้อง สิได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องชมงัวงามๆที่ตลาดนัดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามเฮา ก็ออก ทุกตลาดแล้วพี่น้องเนาะที่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะสัปดาห์ที่แล้วเสียดายอยู่บ่ได้ไปตลาดบ้านหนองแกชมพูบุตรร้อยเอ็ดเจ็บตาเนาะพี่น้องเนาะเจ็บตา <laughs> ก็ขอโทษขออภัยบ่ได้พาพี่พาน้องชมงัวงามอ่ะแต่ว่ามื้อนี้มาพี่น้อง ยัง 50% อยู่ตาก็ยังบ่สมบูรณ์อยู่แต่ว่าก็ได้คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องก็มา หาพี่หาน้องมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางคือเก่าพี่น้องก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะฝากกันติดตามอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่ห้อยบุญมานบ่ โอ้มานแล้วห้อยบุญมานแล้ว <laughs> ไปย่างต่อไปทางพี่น้อง ไปเบิ่งทางพี่น้องพี่น้องเนาะ
ใหญ่ผมบ่ซื้อผมซื้อว่า
การขายงัวเด้อพี่น้องเนาะ หลุดออกมาเมืองหันนี่อยู่หม่องแคบๆพี่น้องเนาะก็มี โอ้ยเพิ่นได้ งัวสายเหนือพี่น้องทางนี้พี่น้องอ่ะ ย่างเนาะพี่น้องเนาะกำลังย่างมาอีกโซนหนึงนะพี่น้องจะว่าใส่เวลานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยย่างมาทางโซนงัว ทางนี้จะเป็นทางอุบลพี่น้องมาจากอุบลเมื่อหันทางอาจสามารถรอยอยู่ทางโซนทางพุ่นพี่น้องเนาะอ่ะเป็นโซนเป็นโซนแหละพี่น้องเพิ่นอยู่กันเป็นโซนเป็นโซนเป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ทางอำนาจจะอีกโซนหนึ่งโซนแรกๆอยู่ทางอำนาจกุดชุ่มทางนั้นพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งคนมาซื้อหลายเด้พี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้อง พุ่นน่ะคนมาซื้อมาขายหลาย เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งสายเท่าหอยนวลได้มา นี่ หอยนวลได้มาสายเท่าพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยคนกำลังเบิ่งงัวงาม เพิ่นผูกไว้หลายพี่น้องหลายอยู่ได้งัวเขาหลายเขาตลาดหลาย คนมาซื้อมาขายก็หลายพี่น้อง มาซื้อหรือมาขายครับ
มาขายจ้ะ
ใส่ตัวใดครับอุ้ยนี่บ่ขออนุญาตนิดนึงครับ ตัวนี้บ้านๆเฮาเนาะตัวนั้นสายพัฒนาเนาะสองตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้เปิดจักบาทครับนี่
ตัวนี้เปิด23จ้ะ
23,000โอ้ยพี่น้องจะมาตันแท้พี่น้องสายบ้านๆเฮาตันสายงัวจี้พี่น้องตันดี ดีบ่ดีท้องพร้อมนี่พี่น้องแต่ว่าโอ้ยตนโต23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องยาวอาดลาด แน่น ตันสายบ้านเฮาพี่น้อง 23,000 นี่เขาเอิ้นว่างัวไทยจี้พี่น้อง งัวไทยจี้หน้าตาตนโตพี่น้อง สุดยอดสุดยอดตันดีอีหลีพี่น้อง งัวแนวนี้ปล่อยลงทงพี่น้อง บ่ฮู้ว่าท้องออกลูกจังฮู้พี่น้อง23เพิ่นเปิดไว้ สุดยอดสุดยอดอันแม่นั่นน่ะแม่สาว
แม่นั่น45จ้ะ
แม่สาวอยู่เนาะ
แม่น
บ่ทันผสมเนาะ
ฟันมันก็ได้คู่หนึ่ง
หัวแต่ได้คู่หนึ่งเนาะอุ้ยพี่น้องถ่ายสูง145สีสันตนโตหนังหนาๆย่นๆพี่น้องสายพัฒนามาแล้วพี่น้อง45เนาะเพิ่นเปิดไว้45พี่น้องเบิ่งตนโตสีสันเครื่องดำแข้งขาดีๆพี่น้องส่งฟรี100โล45เด้พี่น้องตัวนั้นเอาไปเข้าข้อเข้าค่ายสายพัฒนาโอเคเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอด อันตัวนี้23เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ไทยจี้พี่น้องไทยจี้บ้านเฮาเลี้ยงง่าย กินจังได้กะอ้วนเพิ่นว่าแนวนี้พี่น้อง23 45 2โต2สายพันธุ์เพิ่นได้มาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
095 147
095 147
6727
6727พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ความผสมจ้ะนี่
ตัวนี้พร้อมผสมแล้วสายพัฒนาใส่พอดังรับรองเลยพี่น้องนี่เนาะ
ไปสมเอาเอง
ส่งฟรีอีก100โลเพิ่นว่าถ้าได้ราคากัน
ท่านได้ราคา
โอเคเลยขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันกับบ่กล้ารบกวนเพิ่นพี่น้องทางนี้งัวงามหลายพี่น้องงัวงามหลายเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่งัวงามหลายหลายพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างต่อคือวุ่นวายกันแท้ทางนั้น <laughs> เพิ่นกำลังสับสนวุ่นวายอยู่ อ่ะมาขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำทางพี่น้องเนาะ เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะทางพี่น้องอ่ะมาขออนุญาต หลายพี่น้องงัวมื้อนี้หลายอยู่ ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผม
เอาเลยครับ
แม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวหน่อยสีสันดีต้นโตดีพี่น้องน้ำไตงามแข้งขาดีดีพี่น้อง เบิ่งหางจับสูงท้ายสูง135บวกความสูงเพิ่นประมาณเด้พี่น้องเครื่องดำ เบิ่งพี่น้องหางจับสูงดีดีพี่น้องสายพัฒนาเขาเอิ้นว่าสายพัฒนามาแล้วเด้พี่น้องนี่งัวแม่สาวหน่อยตัวนี้ เพิ่นลูกผู้ใดฮึ
ลูกพ่อบ้านครับ
พ่อบ้านๆโอ้แต่ว่างามนี่พี่น้องงามต้นโตดีสายพัฒนาผมว่าพี่น้องแข้งขาดีเปิดเท่าไหร่ราคาซ้ำนี่
ห้อง25ครับ
25เนาะ25,000เด้พี่น้องแม่สาวเด้พี่น้อง ต้นโตดีสีสันดีน้ำไตดีหน้าตาก็ดีพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้พอราคาพอต่อรองต่อรองได้จักหน่อยเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้จักหน่อยเด้พี่น้องเบิ่งการยืน เบิ่งหุ่นเบิ่งโครงสร้างพี่น้องเบิ่งเอางัวตัวนี้ งามอยู่พอต่อรองพี่น้องพอไปเข้าข้อเข้าค่าย บ้านสมหวังงัวงามไทยให้เบิ่งพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็ขออนุญาตเบอร์โทรเนาะบัด
096
096
705
705
4583ครับ
4583เพิ่นมาจากไสฮึ
ผมมาแต่อำนาจครับ
อำนาจเจริญงัวงามอำนาจเจริญพี่น้องราคาเบาๆ25เพิ่นเปิดไว้สนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้เด้อพี่น้องเอาไปเข้าข้อเข้าค่ายซ้ำได้ขายเข้าได้ใหม่ๆเนาะซื้องัวเข้าไปเลี้ยงพี่น้องรับรองบ่ขาดทุนเอาไปต่อยอดพี่น้องขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง ขออนุญาตครับผม แม่สาวเนาะ แม่สาวงามงามพี่น้องสีสันต้นโตมาโพดแต่ต้นโตเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องน้ำไตงาม เนื้อหนังดีพี่น้องงัวตัวนี้เบิ่งหน้าตาคันแต่งเขานี่สวยคักเด้นี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งเขาลางคนก็มักแนวนี้ ท้ายสูง130บวกได้พี่น้องความสูงตะนอกตั้งตรงขาหน้า ต้นโตดี เหลี่ยมโตดีพี่น้อง สายพัฒนาพอดังผมว่าเนาะ
ลูก31ค่ะ
โอ้นั่นเนี่ยเห็นบ่ พอได้ถามเพิ่นลูก KF31 นี่พี่น้องนี่เบิ่งต้นโตเพิ่นก็ฮู้อ๋อมีเอกสารพร้อมมีใบเกิดพร้อมพี่น้อง KF31 เด้พี่น้องลูกสาวเพิ่นเบิ่งเนื้อหนังมังสาต้นโตท้ายเพิ่นหางจับสูงหางจับดีน้ำไตงามพร้อม เอาไปเข้าข้อเข้าค่ายสบายเลยพี่น้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์สายพัฒนาเลยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้47จ้ะ
47เด้พี่น้องนี่แม่สาวตัวนี้47งามเด้พี่น้อง ลูกพ่อดังลูกมีเรามีก่อ47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
วัดแต่อำนาจ
อ๋ออำนาจโอ้มานำกันเบอร์เดียวกันเนาะ อ๋อ ทบทวนเบอร์โทร โอ้อยู่นำเพิ่นพุ่นเนาะโอ้อยู่นำเพิ่น40หยังกันล่ะฮึ47เด้พี่น้องตัวนี้25เอกสารพร้อมเรียบร้อย มาทบทวนเบอร์โทรนะเพิ่นขออนุญาตทบทวนเบอร์โทรครับ
096
096
705
705
4583ครับ
4583พี่น้อง47 25สองแม่สาวงามๆพี่น้องโทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาเอาไปทั้งสองเอาไปเป็นคู่กันก็ได้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆหมานครับผม ครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามผ้าเลาะ แทรกไปเนาะพี่น้องเนาะมันแทรกยากพี่น้องพูดนะ งัวทางผีกันยังหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ เดี๋ยวสิพยายามย่างไปเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องพูดนะ กำลังต่อรอง ต่อรองพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
ไปจูงนี่นี่ไปพุ่น
ขออนุญาตครับ
จ้า
แม่สาวบ่ฮือ
บ่จ้าได้ลูกนึงแล้ว
แยกลูกโอ้แยกลูกมาเพิ่นแยกลูกมาลูกหนึงแหละเด้พี่น้องนี่เพิ่นแยกลูกมา ต้นโตสีสันท้ายเพิ่นสูง145บวกเครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นน้ำไต้ดียาวเนาะยาวดีได้ลูกหนึงแล้ว ท้องยังว่างอยู่เนาะเดือนเนาะ เอาไปใส่พอดังๆเอาพี่น้องกำลังเป็นสัตว์บ่จักห้องเบเบ้เปิดเท่าไหร่ฮะ เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้25
25 20,000 กับ 5,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ตัวนี้แม่แยกลูกมาตัวนี้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่คายแม่พันธุ์ 25,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปใส่พอดังๆเนาะ
หรือลุงหลาย จ้าแข้งขาใหญ่ประกันให้หมดทุกอย่าง
โอเค โอเค อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัตรครับ
จ้า090
090
365
365
7745
7745เพิ่นมาจาก
จ้ามาจากกันไหนจ้า
เครื่องในเนาะเครื่องในพี่น้องโอ้ยราคาพอต่อรอง25เด้อพี่น้องแม่พันธุ์ตัวนี้
แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้วลูกให้ลูกดีเพิ่นว่างามดีประกันเบิดทุกอย่าง เอาไปใส่พอดังๆรับรองเลยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสว่างง่วงงามนำเด้อ ครับผม ย่างต่อพี่น้อง โอ้ ลูกคือมางามแท้มาเบิ่งหอยนวลได้สายเหนือมา สวัสดีครับหอยนวลได้จังได้มามื้อนี้
แต่ตะอ้วน
อุ้ย สมาโพดแต่เนื้อหนังเนาะ
จ้ะ
ปาดพี่น้องเนื้อหนังงัวงัวอ้วนเพิ่นว่าปาดโธ่พี่น้องต้นโตดีของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องอ้วน ใหญ่งาม เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องสายบ้านๆแต่ว่างามพี่น้องต้นโตดีเพิ่นเลี้ยงจังไดมาโพดแท้เนาะ เปิดเท่าใดหอยนวลตัวนี้
ตัวละ35,000จ้ะ
เท่าใดก่อ
ตัวละ35,000
อ๋อตัวละ30,000 กับ 500เด้อพี่น้องท่อกันเลยเนาะ ต้นโตกับท่อกันพี่น้องสีสันคนละสีตัวนั้นสายเท่าตัวนี้สายออกสีนวลๆแน่พี่น้อง 30,000 กับ 500เนาะไล่ละเด้พี่น้องไล่ละ ต่อใส่กัน ต่อใส่กันเอาพี่น้องโตแต่ว่าต้นโตเพิ่น สายเท่าใหญ่เด้พี่น้องสายเท่าใหญ่งาม30,000 กับ 500เด้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามของเพิ่นนี่ พูดน่ะสายเท่าโตบักใหญ่พี่น้องอ้วน เบิ่งว่าเป็นตันเลยพี่น้องนี่เท่า สายเท่า ตัวนี้สายแดงแต่ว่าอ้วนแล้วพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นสายงัวเนื้อพี่น้อง30,000 กับ 500ทั้งสองตัวเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยนวลบ้านโน่นคออ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยนวล
093จ้ะ
093
จ้ะ370
370
1002 02
1002ห้อยเขียนห้อยนวลบ้านโน่นคอเนาะขันได้ใหญ่เพิ่นได้มาคู่นี่ตัวละ30,000 กับ 500ต่อรองใส่กันแห้งถือเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม ยังต่อ ขออนุญาตครับผม
ครับ
ลูกแม่เนาะ
ครับ
กำลังกินนมลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยงามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกพ่อใดฮึ
ก็พ่อพื้นบ้านเนาะ
พ่อบ้านๆเฮาเนาะแต่ว่าต้นโตดีพี่น้องงามดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่ออกโบดโบด โบด เต็มพิกัดเลยแม่เพิ่นจังว่าให้ลูกงามเนาะแม่โบดเนาะให้ลูกงามเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องกำลังกินนมอยู่โคมนี่เปิดเท่าไหร่
46,000
46,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้46,000แม่ลูกกำลังกินนมอยู่จะโค้งแน่พี่น้องแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามลูกสาวสีแดงจัดจ้านดีดีพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้อง นี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงาม ลูกสาวงามงามพี่น้องลูกสาวเพิ่น46,000ได้พี่น้องโคมนี่ เพิ่นมาจากไสฮึ
ราศีสไลด์
ราศีสไลด์พี่น้องงัวงามราศีสไลด์ลูกสาวงามน้ำไตดีต้นโตดีแข้งขาดีลูกสาวเพิ่นพี่น้อง46เนาะ
ครับ
2โต46อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับ
084
084
8268
8268
578
578พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องแม่ลูก
ครับ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ
ลูกแม่ ลูกงาม 46 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับ
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ
เนื่องจากว่าในขณะนี้
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
เป็นเร่งด่วนแน่หน่อย ทางตลาดนัดยโสก็ขออนุญาตให้จูงงัวจูงควายออกไปเพ่นพ่านน้ำถนนนะครับเด้อ ก็ให้ขึ้นให้ลงอยู่ในทาเพราะว่าทางตลาดเฮาก็ได้จัดทาขึ้นทาลงให้พวกท่าน
โอ้สายพอพันธุ์พี่น้อง
แต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าทุกท่าน และก็ผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นหลักนะครับห้ามนำงัวนำควายออกไปจูงเพ่นพ่านน้ำถนนนะครับเด้อนอกจากว่าปลอดภัยแล้ว พวกท่านจะได้รับความผิดเลยนะครับหากไป ส้นรถส้นล่าข้าเจ้าพวกคนเดินทาง
ฟังประกาศซะก่อนพี่น้องฟังเพิ่นประกาศทางนอก
หรือว่า ประชาชนรับความเดือดร้อนจากท่านเนาะครับ อาจจะมีความผิดฉะนั้นขออนุญาตห้ามนะครับเด้อห้าม นำออกไป
โอ้ยงัวตัวนี้มางามงัวเขาผู้ใดงามพี่น้อง
จูงเล่นนะครับไผกระซัง ถ้าพบเห็นแล้วอาจจะโดนทางตลาดปรับนะครับ
งัวงาม
เน้นย้ำนะครับเด้อทางตลาดจะเป็นผู้ปรับเองตัวเนี่ย ตัวละเท่าไหร่ก็ว่ากันครับ แต่ว่ายืนพื้นตัวละ500ครับ เอาไปที่ทราบกันครับ
งัวผู้ใดมางามแต่พี่น้องสีขาวนวลงามครับพี่น้อง งัวงาม เพิ่นผูกไว้เด้อพี่น้องเพิ่นผูกไว้ เบิ่งพี่น้อง อ้าว ห้อยนายได้จังได๋มา
นี่แม่ยัง
แม่สาวบ่
แม่สาว
ยังตัวเดียวนี่บ่มาแน่ล่ะบ่
หมานี่อยู่บ่หมาหลาย
บ่มานหลายว่าซั่นเพิ่นว่าเปิดเท่าใดห้อยนายตัวนี้
19,000
โอ้ยพี่น้องบ่พอ20,000แม่สาวหน่อย 19,000ห้อยนายได้มาพี่น้องพ่อไปเลี้ยงนี่พี่น้องกำลังขายเขาได้ใหม่ๆนี่19,000เท่านั้นเด้พี่น้องนี่แม่สาวบ่แม่นตัวน้อยเด้พุ่นใหญ่เติบเด้พี่น้องท้ายสูง125บวกเกือบ130แล้วเบิ่งต้นโตเพิ่นสีสันเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา
ซื้อพอปานนั้นหรอมาเนี่ย
19,000บ่พอ20,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยนายได้มา เบิ่งเอาพี่น้องรายละเอียดประกันแข้งขาเบิดเนาะ ประกันเบิดทุกอย่าง แม่สาวหน่อยๆอยู่ห้อยในเพิ่นได้มาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยใน
086
086
152
152
52
52
62
62ห้อยในบ้านขะไดใหญ่ได้มาแม่สาวต้นโตดีสีสันดีพี่น้องหน้าตาดี ถึกๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ 19,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ อย่างต่อพี่น้องอ้าว ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยใน มาเบิ่งทางพี่น้องหัวงามเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอีกพี่น้อง พูดอะ หัวงามหลายอยู่พี่น้องอ่ะ อย่างต่อเนาะอย่าง ทางพี่น้อง มาเบิ่งแม่สาวหน่อยงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องงามดีพี่น้อง สนใจบ่ งามเนาะ งัวเพิ่น ขออนุญาตครับ แม่สาวงามงามพี่น้องสีสันตนโตดี ลูกพ่อใดฮึ เพิ่นฮู้พ่ออยู่บ่ บ่ฮู้แต่ว่าลูกพ่อดังแล้วเนาะเบิ่งตนโตเพิ่นสีสันเพิ่นพี่น้องไปตาไปเลี้ยงเนื้อหนังดีพี่น้องหางเงาหางงามเครื่องดำดีพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าใดซ้ำนี่
23,500ครับ
23,500เด้อพี่น้อง 23,000 กับ 500แม่สาวหน่อยๆนี่พี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องสายพัฒนาเด้พี่น้องนี่ลูกพ่อดังแน่นอน 23,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ๋อพอเอาไปเลี้ยงพอต่อรองของเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยอยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เบิ่งตะหนอกเพิ่นพี่น้องตรงตั้งตรงขาหน้าตามตำราเลยพี่น้อง 23,000 กับ 500ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
176
176
5018
5018เพิ่นมาจากไสฮะ
เครื่องในครับ
เครื่องในเนาะโอ้งามพี่น้อง2 3เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆมันครับผม ย่างต่อพี่น้องย่างต่อ บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้อง ชมงัวงามอยู่พี่น้อง <laughs> อ่ะย่างมาอีกโซนหนึ่งเด้อพี่น้องนะ พาเลาะมาอีกโซนหนึ่ง
ตาเพียงเราพอ
ไว้ ไอ้สังได้แล้วบ่มาแล้วบ่ตัวผู้บ่ของไอ้สัง ตัวผู้เปิดเท่าใดไอ้สังตัวนี้
บ่เปิดบ่เปิดเดี๋ยว
เนี่ย โอ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่
เปิดเพียงบ่บอก
บ่บอกว่าซั่น
ตาเพียงมา
มันแล้วบ่โอ้ตาถือหินกันยังวะ ก้อนหินตัดหญ้าให้งัวหั่นล่ะเลี้ยงงัว <laughs> มันหมานเด้อ
คนเคย
เออ
เล่นก็เล็กน้อยมาเล่น
โอ้ เป็นจังไดข้าวน้ำปลาบันคาได้ใหญ่เอ้าบัดแล้วซะบ่
บ่หันแล้วห้วย
โอ
ลดล้งบ่ได้
โอ้รถน้ำไหล อยู่แถวหนองโง่บ่หรือแถวใด
มันไปตกดิน
โอ
บ่เอาได้อ้ายบ่เอาได้อยู่นี่
้ โอ้บ่
ต่อกันกับหน้าเพิ่นนี่แหละ
โอ้บ่เอาเด้ทางหนองโง่นี่บ่เอา <laughs> หน้าหลายที่ <laughs> อ้าว
ให้อยู่
มันหมานเด้อไอ้สางเด้อโอเคขอบคุณหลายๆ ครับครับผม
มื้อนึงพ่อ
มานะพ่อไผ
ตอโกอยู่
บ่โอ้บ่
พ่อกันอยู่ดอก
ย่างมาโซนนอกพี่น้องว่าจะมาเปิดราคางัวทางโซนนอกก็เบาบางไปแน่นะพี่น้องเนาะราคางัว บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกโตแต่ว่าก็ได้พอให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์ม ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่นายฮ้อยเพิ่นฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องคงจะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ